สบายดีที่ตลาดหนองดวงนพี่น้องมกติซ่องเอาคำพาเที่ยวจันทเส้นเก่าเ้นเคยตอนี้บอาคำอยู่ที่หนองดวงเนาะบ่อนที่บอาคำไทยนี่เป็นตลาดแรงหนองดวงเกา่านะตะกี้จะเป็นกระจอมคือวงกัาริิธป์เลยพี่น้องในเพื่อนมากอ,าออกทางออกหลักมาเห็นเป็นอาคารพาณิชย์ทัวไปเนาะก็ตามที่เห็น,นเป็นตึกแถวเขตน,นี้ก็จเจริญไปเนาะ ท่านว่าเรเป็นห้านอาหารเป็นห้านขายเครื่องของคนจีนทะ่าพี่น้องเด่นเครื่องแสงสีตู้ลำโพงโมงแฮมห้านอาหารประมาณนั่น,นห้านแปลงเครื่องจักรต่างๆของอทางคนจีนเนาะไปซื้อจะไปห้องค้าท่านพี่น,อนอ้องเดยเนาะส่วนเรือซ้ายนี่จะมาทางตลาด หนองดวงตลาดแรงหนองดวงกับตัาดหางอะไพี่น้องตลาดหนองดวงกับตัาดหางแต่เอาตลาดหนองดวงแทนตลาดแรงมันเยุบแล้วเนาะตัวนะั้นตัวที่บอกความว่าเนาะ,าะนะทรงเครื่องยนต์จีนนะนะ่ะบ่อนขายเครื่องจีนในสมัยตะกี้จะเป็นอาคารสองสามสั้นแบบนี้เนี่ยหนองดวงในปัจจุบันมี้านขายเครื่องตะกี้ก็สีด่างเรื่องของขายสินงวัวสิ้นใหญ่สด งัวเผาต่างๆปัจจุบันนี้ก็ครบทุกอย่างนะพี่น้องเพราะว่างัวเผาปูปลานะนี่เอากับคบรบอยู่ตลาดหนองดวงก็ได้นะเครื่องอาหารทะเลแซ่แข่งไงก็มีและหนองดวงในปัจจุบันนะหนองดวงในปี2 0 2 5เลยแบบซีเอ1ทหรือเแบบฮังจิปนะพี่น้องเดี๋ยกวัวตลาดหนองดวงเนี่ยเข้าไปด้านในครับมีบ่อนฟ่ารถจกักรแล้วก็เดินจอดรถใหญ่ทางด้านในพอดนะ เดี๋ยวคลิปนี้บราคำจะพาพี่น้องเลาะขีเขตอ่าขีสมเขตดงนาโซกนะไปทางปากทางพุญแะเลอะไปเลาะมาพี่น้องคลิปช่วงนี้กะเป็นคลิปกินแน่เนอะอ่าคลิป,ลปเลาะแน่ตัดไปตัดมาอัปเดตข้อมูลให้ได้ครับสมน้ำกัดจุดนี้นี่หาเลี้ยวขัาวนี่มันอ่า ไปโรงงานข่าสัตว์เลยพี่น้องเรื่องเลี้ยวขั้วานี่โรงงานข่าสัตว์หนองด่วงปัจจุบันนี้เพื่นกระย้ายไปยงงห้วยหงแล้วเน,น,น,นาะโรงคานโอเคียนนาซาดออสเตรเลียเลี้ยวซ้ายเนาะไปทางดงนาโศกอ่าแน่นอนว่าแน่นอนว่าเขตหนองด่วงนะพี่น้องหนองด่วงเขตอ่าปากทางดงนาโศกนี่ คนจีนอาศัยอยู่หลายนเนาะเขียนเนี่เป็นเป็นเรื่องที่ปฏิเสธบ่ได้เนาะเพราะว่าหลายอีหลีเขียนเนี่นะเป็นมาเซามาเซามาซื้ออยู่นีน่เนาะซื้อเครื่องขายเครื่องอยูนอ่น,นี่พวบพวมเมนจำเนวนหน่อยเนาะไปจะเฮ็นแตอ่อ่าคนจีนคนจีนคนลาวปาปุ่นกันไปช่วงนี้ก็เดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะ หัวลมต้องเดือนสิบสองหัวลมตาวไปไหมกับสิพัดตีงเป็นจังหวะเป็นนักพี่น้องส่วนเดือนนี่เป็นเดือนที่อ่าตอนหับนิวเยียเนอะตอนหับท้ายปีเดี๋ยวพุดเรืองกับสิเป็นท้าทยเดือน1ิเเอ็นเนอนะแล้วกับสิเ่าเข้าสู่อ่าเป็นห้องวายัางแลดูการ Uh, อ mm hmm. ่าอีเวนต์ต่างๆเนาะอีเวนต์ท้ายปีก็จะเป็น,เ,นเรื่องของงานคริสต์มาสนะเนาะอ่าเก่งงานคริสต์มาสงานอ่าแฮปปี้นิวียร์อยู่ที่ประตูไซคันแน่นอนว่าปีนี้ก็ชีลือเกา่านะพี่น้องจัดงานอา,อาจจะอาจจะใหญ่กว่าเก่าติดตามไปนั้นกันนี่มันดงนาโชกเลยเพี่น้องเดลยนะ ตะก,กี้บราความชาได้กินเพันลมกันนี่เป็นใส่ซือว่าดงนาโซกเนาะนามันจะเป็นโซกเป็นโซกว่าเส้นเดลยอ่าแต่แมาปัจจุบันนี้เพิ่นเปลี่ยนซือใส่ว่าดงนาโซกนาโซกนาใสประมาณนี้ละดูสาวก็ว่าหยางบนเบิร์คทางเนะาะก็ว่าโดดลงมากำอ่าเขีมทางรถยานถือใส่รถ ย่านรถตับขี้เงี้ยกับสีลายนะนะพี่น้องเขียนนี่เนื่องจากว่าทิศนึ่งเพิ่งเก็บเคอหนึ่งบนาะรถขี้เงี้ยในปัจจุบันเนี่ยนะจากนี่แล้วเนาะโซ่ตามสายทางนีงแ่แหละเบื่องหาเนาะขี้เงีย้ยขี้ยกนะที่ก็มีห้างกินดื่มนะพี่น้องห้างกินดื่มห้างขายเครื่องนั่นนี่ตากที่เห็นหนี่แหละ โอ้นี่ฮันกาเฟมินิคาเฟ่ย้ายออกแล้วเนะ่มีแล้วบนนี้แง่ไปชน,นแล้วพวกนี้มินิคาเฟ่เนี่ยป้ายเห็นป่าวงแหมบีอันนวดแผนไทยแผนลาวแผนปัจจุบันวงแหมนฮูนานของคน จีนคนเอ้ยนะพี่น้องหลายห้องแฮมเขียนเนี่ยเพราะว่าก็ตั้งอยู่ห่างไกลจากสันแจงของบันไดแล้วจงเทียนของแฮมแค่นี้จงเทียนสิบกว่าสั้นพุน่นเลยเนาะ ด่การฮองแฮมหูนานหูนานเบียงจัดหูนานแกลนโฮเทลสีหาโมงนก็สิมาเต้นฮอนลอลนี่แลยเนาะจึงจ้งจึง้งจึ้งอยู่นี่แหละอ่าพ,พระพนักง,งานอ่าตอนท้บอย่างต่างๆนะพี่น้องคนมาเต้นออกกำลังกายประมาณสี่ห้าโมงถ้าว่าคำเชื่อผิดได้เนาะกายมา กายมาเนี่ยเอาแรงนึงแลวไม่เห็นสั้นเราสุฟังนี่กับไฟแดงตรงนาโซกเนาะเดี๋ยวซ้ายไปเชียงเจียงเดยวขวาไปมาจอมไตเนาะไปซื้อไปปากทาง ไฟเด่งตุ้มมังกี้เลยพี่น้องไปไปเป็นเฟสด่งที่ว่าติดที่สุดแล้วในเขตเมืองสิโกตะบองนะบางเธอติดยาวอันสัง่งแจงบนนี้นโค้งไปโค้งมาแย่กันเจ้าพันห้องการบ้านดุกนาโซกเนื้อ land for sale land and house for sale ก็ขายดินละเฮือน ดีแมนเส้นทางปากทางแล้วเส้นทางปากทางเลยปัจจุบันทางขายเครื่องครบเสื้อผ้าโอ้บัดซกใส่เข้าที่พอด ครับค้านาแน่นเพี่น้องห้างค้าห้างขายเต็มอยู่น่ก็็ไ้้่พามันง่ายห้างค้า,ห,าห้างขายน,ะนี่ย เขตนี้คันฑ์เซวันละพัฒนาไว้นี่ก็ย้อนมีคิวรถสายเหนือเนาะคิวรถเมย์สายเหนือ,นอแต่กี้จะอยู่บนอ่าส่วนดงปัสซักบนเนาะเออใกล้ๆเขตอะไรอุโมงค์เนาะติดต่อกันเดี๋ยง่ายมาที่ดวงดาทองพี่คิวรถสายเหนือก็เลยง่ายมาไก่เติบเลยเนาะจากจุดเดิมก็เลย หา้างขายอะไรรถเต็มอยู่เนี่ยเนาะห้างขายอะไรรถโตโยต้านนเนาะรถการรถรถ,รถตลาดต่างๆในพี่นอ้องราคากระซี่อาถึกเนี่ยพอเป็นสีข้าของเทียมเนาะชื่อ,อว่าของปลอมกับพ่อแม,ม่เพาะว่าของเทียมมาทันซะก็อของปลอมมันเายจะใส่ได้เนาะ ขอ,องเทียมเนี่ยไซดแท่งกันได้แต่ว่ามันอาจจะคุณภาพบุดีป็นไดนแต่ว่าราคาถือวันสดุอะไรรถโตโยต้ามิโกะไทเกอร์รีโว ota, igo, Tiger, มีขายไดย้พี่น้องเด้อเขียนเลยพวกเรียกได้ราคาย่อมเยานะวอล์ฟสุฟังถ้าไปซื้อ,อยืนแถวอื่นนะราคาอาจจะสูงแน่นะสินค้าตัวเดียวกันนอกจากซื้อกับศูนย์นะ่าจะเป็นสินค้าแท้ราคาก็ต่างกันสามซีเธ่ร์พวกเรานะ เอารหลดแกโฟมสิบ้อมาอีกละล่อยมันไปก่อนอย่าเพิ่นเย็บแอวให้น้ะข้างขายรถดูเล็กซัสเน็คูเซอร์รุ่นใหม่รุ่นเก่าครบเลยพี่น้องมือหนึ่งมือสองอยู่นี่อพาร์ตเมนต์ แ a น d a แอนด์ s e าี่ขนมขนมจีนเนาะสามสิบพันสถุงหนึ่งเนะง 10, าะยำจงเจ็บคันกระไตคนละสามสิบพัน mm. นะ ห้างค้าห้างขายลาวหัวอานโอโต้สันนีโอโต้คนจีนอยู่หลายพี่น้องสังเกตบนงร่ตัวหนังสือครับห้างค้าห้างขาย เขาว่าคนจีนนี่กอะพื้นฐานเขากับเป็นคนมาค้าขายอยู่แล้วเนาะนี่คือหัวเนาะเรื่องค้าขายเรื่องเจราจาเรื่องผลิตย่ต่างๆเนาะราคากันสิอ่มามักมักถึอก,ก็ได้มกักแพงก็ได้เนาะแต่ซาบอาควาเคยไปจีนนี่มันสินค้าอยู่จีนนะี่แพงเนาะแพงสมมติว่าเกือบอยู่รห้ารเอาจีนนาะมาขายในคูนละแสนเนาะอยู่จีนอยู่จีนจะคูณหนึ่งสามสี่แสน ผมรู้สึกว่าอยู่บ้านขอผลิตเพื่อบ้านขอนแล้วมันเป็นสตแต,ตดนดาร์ดดีประมาณนี้เนาะเริ่มมีเขามีคิวซีกวดในประเทศด้วยนี่ไงผลผลิตอกอกนอกตามสาเสด็จในกระซีประมาณท่าน,นอของปลอมของเทียมราสุดฟังประมาณนี้ไป,ป,ปจ,จีนน่จาจะหู้ดีเนาะว่าปิดใจไหน สาวก็ว่าหากระแสัชุดนอนอย่ออกมานี่บริษัทนะภาษาจีนเต้นพี่น้องผลจีนซะาเดี๋ยวใช่ไามตัวเนาะปินกล้องให้เบ่งรถแม่นบ่แมน่แมนความเบาคำบต่ตัวหน,งน,นังสือตัวหนังสือหนังสือเป็นภาษาจีน จีนลาวปนกันเนาะแต่ว่าเจ้าของกิจการก็เป็นคนจีนน,นะเนาะส่วนใหญ่เชิงชินเชิงของแมอมอพาร์ตเมนต์เกินเมลลหลายร้อยดอลลาร์นนะพี่น้องบางบ้นก็นเป็นพันนะอพาร์ยเมนต์ในลาวเนาหลายล้านนะหลายล้าน กําลังเงี้ยมาหล่ะอยู่พี่น้องเลย X8 t v บริการท่าฮานะอบวงจรรถไฟฟ้านะพี่น้องฮงแฮมันีวันโอ้เืินภาคยู่ตาำตอกซอกซ้อยี่ก็เต็บพี่น้องเจ็ด คุมบริษัทเทียนชื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนรถโซนที่ขายรถขายอะไรรถเต้มพี่น้องลุมบริษัทหงยุ่นตลาดสดโซกดีปากห้างใส่นอตตลาดสดเป็นนีทางในเป็นวะ โอ้บาทีจะทำแบกเอฟเนี่้นงเว้ยแบบแบบยันที่ไหนวาขายท่าขายโตหินเนาะ เขตนี้บ้านดงหน้าทองนด้เป็นน้องเด้อเขตนี้ยบอนต้นจำปานี่เป็นบอลขายไฮน้ำที่กระเดือน mm. เครื่องปลูกของฝั่งด้นานนี้ mm. บปกะคำเคยมาตึกป่านี่เป็นเคยมาซื้อที่กระเดือนไปตึกป่ายอยู่แล้วที่กระเดือนไฮน้ำชีวภาพนี่ดงต่างๆ เป็นทางเปตุ้งเนาะภาครสามเนี่ยกทางตัดไปลองพึกงนี่ก็เป็นทางเปตุง้งรถไฟฟ้าหลายยี่ห้ออยู่เนี่ยกำแซงห้องการบ้านดุกน้ทองเหมือนผักห้างนวดโภ วัดเวียงท้องกับเข้าทางนี้ ทบาแหละบ้านเ,นนเรื่องก็เริ่มหนาหลายแล้วพี่น้องคิดนี้อ่า่างเก่าหลายเลยมีทางอย่างมีอย่างเข้ามากับทางเป็นตรงเข้ามาค้นกับไปมาสะดวกสบายเนาะการสัญจรก็สะดวกขึ้นนะครับ ท่าขายรถมือสองหลาย,ลยานี่พี่น้องเด้อเซ่นเด้นะ่นเลยเซ่นดงนาทองฝากห้างเนาะดวงนาทองฝากห้างหนองบึกหนองพญาเอ่อรถมือสองหลายอีหลีเนาะสองเซ่นเ่ยสี่ใครมาสีเกินนี่กับพอมีอยอู่เนาะประกาศจ่ายบอลกันไปแต่วันลักๆกัหลักๆกันประมาณฮะ รถสามล้อแก้เครื่องคันหนึ่งเป็นเรประมาณ40ล้านนะพี่น้อ,ปนองประมาณ2,000ดอลลาร์สามล้อตุกตุก,ตกน้อยแก้เครื่องรถไฟฟ้าบริษัทลาวจีนเทิงเฟ่ขายยก,ก,กืัองก่อสร้างคอนสตรัคชั่นครบอยู่นี่ สังกษีครบเหลื่องจักแบบนะี้คิวรถมเมล์สายเหนือรถเก่านะพี่น้องโมตางเก่ารถเทนินบัสสชานดอมิสติกแอนด์อินเตอร์เนชั่นแนลคิวรถมเมล์สายเหนือในปัจจุบัน กเเ่านะปิงไก่ทัาประเด็ก้านปิงเบกัมนมีอ้อขี่รถใส่เนื่อเนี่ยก็มี้านอ่ะอยู่ฮานกีดลายเยอะเายกีดเลยไปพวงสลีไปวังเวียงไปหลวงข้าบางหัวพันน่ะพี่น้องนับแต่ตั้งแต่แขนไม่ใจขึ้นไปนี้มาขึ้น,นเน่ยเนะ ไปเมืองเฟืองบอก嗯嗯เมืองเฟืองโนนไฮกันมาขึ้นอยูน่นี่ถ้าเป็นรถตู้เนาะถ้าเป็นรถสองแถวแล้วขึ้นอยู่สี่ไครฮะไปทาราดไปเมืองเฟืองโนนไฮเนาะจะแยกกันระวังคิวรถตู้กับรถสองแถว ดงหน้าทองเต้าน้ำมันฝนกระตกไปปล่อยนิดนึงพี่นออ้องเรียกขวานไปคล้องเมืองนาะดงหน้าทองซอดพุดแล้วลักหินนยังไูแล้วตัวนี้ดูมันง่ายบอบแปลงไฟฟ้ากันจะนีน่นะเด้ออ้หลายเยี่ห้อเนาะ นี่เลี้ยวขวานี่ไปสีเกิดนี่พี่น้องเลี้ยวซ้ายไปทงโปง่างเลี้ยงงัวอยู่นอ่น้ะเต้ <Okay. S 1> ปล่อยงัวสะอยู่นี่จู <laughs> ่ เดี๋ยวซ้ายไปหนองเนี่ยะนะหนองเนี่ยทงคง มีทางดีไปแซมมันก็สบายเลยนะ้นองสุดกอนี่เมื่อยน,น้ำเลยบอกครับนะ,ะทางเส้นสีไข้ายสีเกิืเลยเนาะคนไงกุ๊บขึ้นลงขึ้นลงนบนกระเจ้าะแปลงทางแปลงทางพื้อทางนางี่เนี่ยนะละคาดคายพังอเนี่ยเนะบนนี่นัำนถ่วมประจำเลยบนบ่าครับพีเนะ่เนี่ยเนาะน้ำถ่วมกงรถจักรสบายเนาะท่วม ท่วมประมาณห้าหกสิบเซนมันแหละรถจัไปบ่ได้เพราะไนะล้ะรถใหญ่บางคันนะรถแก่รถเก่งนี่จะจบข่าวเดี๋ยวนี้ก็โอเคนะบ่ม,มีเขาน้ำท่วมแล้วตั้งแต่เพิ่นสางทางแล้วมาเพิ่นบริหารน,น้ำได้ดีไหมนะ,ะจ้าเนาะสมเติรถสองล้ว นี่ก็ยังคืดโอ๊สิพาไปกินอย่างพี่น้องเลยเนาะเอาเป็นว่าเลาะเบิง่งบ้านเมืองก่อนถ่ายนั่นนี่เนาะบรรยากาศตามรายทางให้ได้เห็นว่าเขียนนี่เป็นจังไดเนาะเดี๋ยวนี้นะี่ยบ้านนี่เป็นจังใดก็พอได้ฮับฮู้นํากันเนาะถ่ายมาฝากพี่น้องอยู่ทั้งในประเทศต่างประเทศเนาะอยู่ทั้ทงอเมริกาแคนาดาฝรั่งออสเตรเลียอยู่ใสกัล,ล้วแต่ที่โคราชใสยโยนะเาานาะจังใดกับฝากกดไลค์กดติดตาม้พี่น้องเด้อเน,ะนาะโคราชน้ำกันเนาะ ครับแพงกับเกา่เอาอ้าขอบใจพี่น้องที่ตามสมพี่น้องเนาะเดี๋ยวมราค้าขอโตในไเวียกตัวก่อนเนาะพามาเบ่งบรรยากาศตามลายทางสินหนองด้วงาปากทาง,งหนุกหนาทองก็ตามที่ได้เห็นนํำกันบปกันในคลิปหน่าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจด้วยเนาะดีทุกคน